และตอนนี้เราอยู่กับคอนเทนต์ปลอมตัว test ทีม Mobile Legends บอกเลยนะครับว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาทำคอนเทนต์ปลอมตัว test ทีมในเกมนี้ ผมตื่นเต้นมาก ผมเพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้ได้ไม่นานผมก็ได้เพื่อนมาคนหนึ่งนะครับเขาเป็นนักแข่งทีมชาติทีมหญิงของเกมนี้ครับผมก็เลยขอให้เขาช่วยหาทีมให้ผม test หน่อยแล้วก็ได้เป็นที่เรียบร้อยครับเขาบอกว่าเป็นนักแข่งจากประเทศลาวนะครับแล้วแบบสองร้อยดาวบวกๆเลย แล้วดู rank ผมเพิ่งจะ Epic ครับเพิ่งเล่นได้แค่แบบห้าสิบเกม ประสบการณ์แบบน้อยมากแล้วต้องไปเล่นสองร้อยดาว ผมจะไหวไหมเนี่ยมาแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชื่อกันก่อนนะครับมาครับก่อนที่เราจะไป test ทีมนะเราต้องเปลี่ยนชื่อตัวละครก่อนนะครับเพราะว่าชื่อของผมเนี่ยยังเป็นชื่อ Wanoiz อยู่เลย ชื่ออะไรดีวะชื่ออะไรดีชื่ออะไรดี ชื่อโทนี่ดาจาเท่านี้เราก็พร้อม test ทีมแล้วนะครับ มา let's go แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไป test ทีมนะครับ เดี๋ยวผมมีกิจกรรมแนะนำมาให้เพื่อนๆดูนะครับผม กิจกรรมแรกครับเส้นทางของนินจานะครับ เพียงเพื่อนๆเข้ามาเล่นฝึกคาถาลวงตาฝึกคาถานินจา และฝึกวิชากระบวนท่านะครับ จะได้รับแต้มนั่นเองครับ ซึ่งแต้มเราสามารถสะสมเพื่อแลก skin กาละฟรีๆได้เลยนะครับ กิจกรรมปราบมาดาราครับ ถ้าเราปราบมาดาราในเกม เราจะได้แต้มไฟเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ เป็นกิจกรรมเร่งรับ skin กาละฟรีนั่นเองครับ กิจกรรมที่สองกิจกรรมสุ่ม skin นะครับ มีทั้ง skin นารูโตะ skin ซาสึเกะ skin คาคาชิและ skin ซากุระนั่นเองครับผม และยังมีกิจกรรมสุ่มเอฟเฟกต์โหลดนั่นเองครับ นี่เป็นนารูโตะโอ้โหอย่างเท่เลย ปุ้งบอลสัตว์หางนี่ แล้วก็มีเป็นรูปปั้นแบบนี้ด้วยครับรูปปั้นกบนะโอ้โหอย่างเท่เป็นวิชาของนารูโตะนะถึงเราจะสุ่มไม่ได้ item ไม่เป็นไรครับเพราะว่าในเกมมีการันตีเอามาแลกได้เลยนะครับเนี่ยใช้พันสองเหรียญนะครับจากเอฟเฟกต์โหลดก็ใช้แปดร้อยเหรียญนะผมแลกไปแล้วนะนี่กิจกรรมที่สามนะครับโหมดประชันพลังที่เพื่อนๆเข้ามาเล่นโหมดประชันพลังนะครับเพื่อนๆก็สามารถทดลองเล่น skin นารูโตะได้ฟรียกเซตเลยครับผมและกิจกรรมที่สี่กิจกรรมตอบคำถามนารูโตะนั่นเองครับเพียงเพื่อนๆเข้ามาตอบคำถามทดสอบว่าคุณเป็นแฟนแท้นารูโตะหรือเปล่าเนี่ยถ้าเพื่อนๆตอบถูกเพื่อนๆก็ได้รับรางวัลตามหน้านี้เลย กิจกรรมถัดมากิจกรรมหมุนวงล้อนะครับเพียงเพื่อนๆชวนเพื่อนเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับจะได้รับสิทธิ์หมุนวงล้อนะครับและรางวัลใหญ่ในกิจกรรมนี้เป็น iPhone และกิจกรรมถัดมาครับกิจกรรม Star Creator ครับหากเพื่อนๆคนไหนอยากเป็น Creator cast เกม Mobile Legends Bang Bang นะครับเพียงเพื่อนๆเข้าไปที่แฟนเพจ Mobile Legends Bang Bang นะครับและเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับและกิจกรรมสุดท้ายครับเพียงเพื่อนๆเข้าไปที่ TikTok นะครับและ search ว่า แอท ป๊อป Official Global เข้าไปที่หน้า Account และตรง bio มีรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูได้เลยนะครับผมมาครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Discord ของเขาแล้วนะโหผมตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเกมนะผมแบบเล่นน้อยมากครับยังเล่นได้ไม่ค่อยเยอะครับเอาง่ายๆคือแบบยังรู้ชื่อฮีโร่ไม่ครบแล้วยังไม่รู้ว่า skill แต่ละตัวทำอะไรได้บ้างแบบความรู้น้อยมากเกมนี้ แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะ เตี่ยวมากคือผมกลัวอย่างเดียวกลัวโดนด่ามา พร้อม ผมเข้าเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันอันนี้คือคนที่พี่มาฝากเทสเหรอคนนี้
ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาเล่น อี เอ็กซ์ พี ค่ะ
โอเคครับ
ชื่ออะไรครับ
โทนี่นาจาครับ
ได้เรื่องใหม่เลย
โอเครับแล้ว
มาครับมามามา
พี่มาก็น่าจะ
โอ้ยตื่นเต้น
test กันได้เลยคนนี้เขาเอ่อให้ดาฟให้เล่นอะไรบอกได้เลยนะ
ทีมเราที่สองร้อยดาวเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ใช่ครับพี่
โอเคครับ
มี main hero ไหมพี่
main hero ของเขามีซีซี่บาดังฮิวดาก็เล่นได้ครับโอเวียส
โอ้ยตื่นเต้นอันนี้คือเพื่อนผมนะครับคนที่พูดอยู่เขาเป็นเพื่อนผมที่ฝากเข้ามา test ทีมนี้นะครับแล้วคือผมเล่นแบบแต่ละตัวแบบแค่เกมสองเกมอะแล้วมา test อะ
อันนี้
มา test คนอยู่พี่มาร์คแกฝากให้มา test คน
อ๋ออ๋อเออ
ไปไปกินข้าวทำไปรอกัน
อันนี้ผมยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแบกเองเอาแฟนนี้ไป
ได้เอาดิผมเลยต้องเอาคัตโตคนหนึ่งอ่ะจะไปออฟจะเอาไปออฟหรือจะเอาไปโลม
เดี๋ยว
คนหนึ่งคัตโต
ไม่ให้พี่เขาเลือกตัวอะไรก็ได้พี่
หยิบหยิบคาโต้ก็ได้
เฮ้ยพี่จะเป็นตัว
เฮ้ยเหี้ยเมดกูไม่เห็นท่าเลยว่ะตอนนี้
กูก็ไม่เห็นท่าเหมือนกันตอนเนี้ย
กูไม่เห็นท่าเลยว่าต้องกดอะไรอ่ะ
เอามาเอาเอาเอากูก่อนก็ได้
ยิงกัน
ผมเป็นเป็นมากเลยครับ
เองนะพี่มาดังเอ็กพีอ่ะพี่พี่
มันเอาไปแล้วมันเอาไป
ไม่หมายถึงว่า
เอ้า
มาดังเอ็กพี
ตัวอะไรดีครับผม
เอาจริงถ้าเอา offlane เอา offlane โฟเวสก็สวยละโฟเวสด้วยกับไอซีซีได้หมด
เพราะว่าซีซี่อะดี
ซีซีดีนะ
ได้ครับ
ซีซี่ดีเพราะ
ซีซีครับ
เอาซีซี่ก็ได้
เอาตอนที่พี่อยากเล่นเลยพี่
ได้ครับถ้าผมเล่นไม่ดีอย่าดูผมนะพี่ยังเล่นไม่ค่อยเก่ง
โอ้
เรื่องอะไร
ไม่ดูหรอกพี่พวกผมเป็นคนดีครับ
ตอนนี้เราเล่นยังไงอะ
เดี๋ยวเล่น timing timing ปกตินะแต่ผมแต่ผมบอกการเดินนะครับเล่นปกติผม
โอเคครับ
เคลียร์คลิปพี่เอพีมันต้องเคลียร์คลิปสี่นาทีอะพี่แล้วก็ค่อยมาตีต่อ
อ๋อโอเคครับพี่
มันเริ่มแรงพี่มัน
เออโอเค
มันจบล่างนะพี่
ได้ได้เป็นลิงมานะ
ตอนแรก
เจ็บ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 มากเจ็บมากแต่น่าเจ็บมากนะจะตายแล้ว
สามตัวไป
ฟิกฟิกฟิกเซเลฟิกอะเอ้ยเฟลินอยู่ป่านี้มาหน่อยดิเหรียญ
มันจะตัด
ไม่พี่
เอาคนก่อน
ปามีกดว่าสวย
รีคอร์นะ
ไม่เล่นนะพอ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 
มาดังไปเติมนะมาดังไปมาดังไปครับผมผมผมตามมาอยู่มันจะถึงละ
เอ้ยมาดัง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 
ผมผมมานะ
เดี๋ยวก็เถอะพอพอครับครับ
เซตใหม่เซตใหม่
เป็นได้ไม่เคลียร์นะครับเดี๋ยวผมขอแท็กด้วย
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ อี พี เวลสี่เอ้ยให้โรเวลสี่กลางไป
เหรียญเหรียญไปเคลียร์ก่อน
ได้อยู่พี่
มันเจ็บนะ
ไอ้ยผมไม่
เจ็บนะมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ บาดังเจ็บบาดังบาดังเจ็บนี่เฮ้ยอะไรนี่อะไรนี่
เมดฟิกเมดฟิกเอ้ยไม่ใช่เมดอะไรวะ
ผมผม
โรมโรมฟิก
มีให้มีให้
เหรียญเหรียญ
พอให้
อุ้ยฟิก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 ไอ้นี่บาดังบาดังฟิกแล้ว
ผมผมมาแล้วผมมาแล้ว
มันตีต่ออยู่นะพี่
มัน
เอาได้นะ
บาดังบาดังโล
ไม่ได้ตายไง
บาดังดีคอบาดังดีคอบาดัง
ของผมเล่นไม่ได้นะ
ผมดีคอบาดังไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรโดนต่อ
กูตุ้มกูตุ้มกูตุ้มฟรีกูตุ้มฟรีตุ้มฟรีตาย
โดนฟอรีนโดนฟอรีนพี่โดนฟอรีนผมผมมีใบหนึ่งวิอ่ะ
ผมได้ผมได้ผมได้ตาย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 
พอเออสวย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 โซนไปโซนไป
ผมมา
ไปเลยไปเลย
มันใบนะพี่จิมนะนะพี่
ชิลตาย
เฮ้ยฟอลิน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 เจ็บมาก
ผมเล่นตรงนี้อยู่อะ
กูตุ้มให้กูตุ้มให้กูตุ้มให้ตุ้มให้
โดดนะ
ผมตามอยู่
กูตันบาดังกูตันบาดังกูตันบาดัง
ตาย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 สวยครับ
สวยเตาเตาเตา
กลับ
เดี๋ยวพี่พี่ตีล่าเลยก็ได้พี่แต่ผมมาต่อ
ได้ครับ
ไม่ทันละไม่เป็นไรไม่เป็นไร เซเลฟิกอะ
โอ้ไม่ตาย
เซเลไม่มีฟิก
ผมเล่นตรงนี้อยู่อะ
ได้ครับพี่
ได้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  เดี๋ยว
เล่ามันไม่
ฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเล่นบนกันสี่เลยก็ได้เดี๋ยวผมดันให้เดี๋ยวขึ้นไปเล่นบนกันสี่
ไอ้ไม่ตอน ตอนตอนเล่นบอลลำพลยังไม่แตกเลย
ได้พี่ได้
ติดมา
ผมผมเล่นกดไล่ยาวๆอะไรปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เออ
ได้ได้ได้ยังได้อยู่
ไปอะไรขึ้นขึ้นไปเล่นกับเพื่อนก็ได้ครับ
อ๋อได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟันนี้ยกดันเลยครับมาเล่นกันด้วยกันเลย
ผมวิ่งมาอยู่นะ
กูว่าแล้วมึง
บนครับ
เล่นได้นะครับ
ถอยได้ถอยถอยได้ถอยตรงนั้นนะ
เล่นได้นะเล่นได้นะ
มันเติมอยู่มันเติมอยู่มันเติมอยู่มันเจ็บมันเจ็บเติมอยู่
ไม่ได้นะพี่ผมโดดไปนะเฮ้ย
เล่นได้เล่นได้นะ
ฝรั่งเนี่ย
ผมรับให้
ฟอรินอะ
มันเจ็บนะมันเจ็บมันเจ็บ
ตาย
ผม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 ให้ผมให้
เย้
เออ
ผมให้
ตัวเว
ร่างสี่อ่ะมันมันจะกำแพง
ไม่อยากได้สี่
จริง
รับมัน
ต่อยก็ได้นะพี่เดี๋ยวมันจะ
ไอ้นี่ฟันนี้มาครับต้องการ
ระวังมันล็อก
ผมโดนหลอกได้ผมโดนหลอกได้
ระวังไปถอย
เฮ้ยเขาเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
ไม่ได้นะกดกดตอบกดตอบได้ไม่ตอบเนี่ย เจ็บมาก
ไม่เป็นไรพี่
ผมหิวอ่ะ
เอ้ย
เอาป้องกันป้องกันป้องกันช่วยทีหน่อยช่วยทีเดียว
ไม่ล่วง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 
ไปเล่นไปเล่นกัน
อ่าอยู่พี่
ไอ้ไอ้บาดังอะ
มาล้างได้นะพี่
ปกติ
สวย
ไป
กลับไปรอดกลับไปรอดเอารอดเอารอดถอยไปรอด
ตั้งแต่
ผมพี่ยุผมผมไปโซนให้
ไม่มีกด
ได้ได้พี่ได้
ไปโซนหน่อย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 โซนหน่อย
ผมผมโซนอยู่พี่
ใช้ให้หมดใช้หมดทุกพุ่มทุกพุ่ม
เล่นบนนะ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
หมดแล้ว
เดินเดินเช็คพุ่มหน่อยโอเค
ผมผมรับอยู่อะเล่นได้นะ
เฮ้ยแต่จัดสวยพี่สวยสวยพี่โคตรสวยพี่
ใช่ใช่ใช่
สวยพี่โคตรสวยเลย ผมรีให้ผมรีให้
ไป
เนี่ยเดี๋ยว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 เล่นร่างยาวได้ได้มีหลอดระเบิดเลยด้วยแต่คุณตีสวนให้
ได้พี่
ใช่เล่นล่างเล่นล่าง
ผมมีหายตัวนะ
ไม่แต่ว่าต้องไม่
ผมมีหาย
ไม่เอาอะ
มันมันต้อง
กลางระเบิด
มันต้องมีคนรับปลาไหลคนหนึ่งรับปลาไหลกูคน
โอเค อ่ะ
เดี๋ยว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 ผมโซนให้
เขารับแล้ว
มึงจะให้มึงจะให้รับทำไมมึงก็หลบดิ
<laughs> พี่เขารับแล้วพี่
ไม่หมายถึงไม่ถึงกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจานตีไง
เราคนนะ
อ๋อ
เอาคนได้ป่ะครับ
มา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 
ไปนี้เราคนเนี่ย
แจ็คชอบอะดิ
ให้ให้ไล่ไล่
แจ็คชอบกิน
กูฟิกหลบแล้ว
เฮ้ยมันโดดไม่ได้ จะรีแล้วนะพี่
แต่ก็ไม้กูชวนให้ดีกว่า
ใจเย็นเด้อ
เออ
เอากลางเอากลางบีบเอากลางก่อน
ในกลางในกลางนะไม่ต้องเล่นเยอะนะเราโฟกัสร่วมขา
ได้ครับพี่
ได้เลยนะ
เฮ้ยผมโดนเทเล
ผมว่าหมกวนต่อได้
ไปนะ
กูตีป้อมอยู่
หลบกับพิวพิว
ขอบัฟนะ
ไปแจ็คไม่บัง
พี่ป้อม
บางอะไรไม่ใช่หน้าที่กูเนาะ
ผมมีฮิวนะ ผมมีฮิวผมมีฮิว
มอสตัวเดียวเลยโฟกัสมอสตัวเดียวเลยนะ มันมีมอส
เออ
ผมผมผมเล่น
อะเคลียร์เลย
เฮ้ยผมผมคอรีสาม
อยู่อ่ะ ผมรับอยู่
ไปครับพี่
เอากูตีป้อมละไอ้เหี้ย
ตีป้องตีป้อง
พี่ต้องพี่อยากได้ดาวอยากได้ดาวพี่
ไอ้เหี้ย
สวยครับ
ไอ้กูตายไอ้เวฟหมด
เออเดี๋ยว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 
ไอ้ฟาร์มเวฟหมดฟาร์มฟาร์มเวฟหมดฟาร์ม
ทีเดียวทีเดียวเอาไอ้คลิปหมด
เนาะ
ฟาร์ม
กูเนี่ยหมดอะ
ไอ้เหี้ยเวฟไม่เข้าไอ้เหี้ยไม่จะ
ช่วยด้วย
โอ้โห
อ่ะแล้วใคร
เออ
ใครสวย
เหี้ยคดีพลิกไอ้สัส
ทำไมมันเซ็นแบบเนี้ย
เฮ้ย
เห็นว่าเซลินแอลขวาเมื่อกี้ไอ้ตรงพุ่มเล็กอะ
เอ้ายังโดนอีกไอ้สัสที่ผ่านแล้ว
เฮ้ยผมคอยอยู่
เดี๋ยวช่วยหน่อย
โอ้ใจเย็นนะครับ
คอยอยู่พี่
ผมมานะเล่นได้นะครับ
ใช่ครับพี่
ใจเย็นใจเย็นค่อย
เล่นได้เล่นได้พี่เล่นได้เล่นได้
เฮ้ยเซเลข้างหลังตายจาก
มีไหมนะ
เซเลตายนะ
โอ้โหเหี้ย
มาได้นะพี่
มอดมอดมาหอกแล้วมอดมาหอกแล้ว
มอสมอสมอส
มอดแรงระวังนะมอดแรงนะ
ก่อนมาก่อน
ๆมอสมอสมอสเออสวยเร็ว
ไป
ผมเล่นได้เลยนะ
หมดแล้วหมดแล้วเล่นได้
ไม่โดดไม่โดด
เล่นได้เลย
เล่นครับเล่นเลยเล่นเลยให้ให้ให้
เอาบางก่อนก็ได้
สวยครับ
ยิงฟรีเลยนะ
สวย กลับไปเคลียร์เล่นกัน
พอจบได้นะพี่ถ้าเรา
เวฟล่างเข้านะเล่นล่างได้
ถ้าเราตีป้อม เฮ้ยสวยพี่ พี่เขาโคตรเบื่อ
บางบางเคลียร์ล่างบาง
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอให้พี่ตีป้อม ทันปะวะ
จบได้จบได้
จบได้
เข้า
ตีป้อมพี่ตีป้อมเลย
จบเลยจบเลยมันเคลียร์บ้านไม่ได้
จะอยู่
จบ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  สวยครับ
สวยสวย
ไปแล้วพี่ผมว่าพี่เขาเล่นโหดนะ
ผมเพิ่งเพิ่งมาเล่นครับผมเพิ่งแรงดิติกเองพี่แต่นี้จริงๆผมเพิ่งเล่นได้ประมาณห้าสิบเกมนะครับ
โอ้
มึงบอกเขาเปลี่ยนใหม่หน่อยไมค์โคตรถูกอะ
ไม้ผมแตกไม่มีตังค์ซื้อครับ
ไม่มีตังค์ซื้อเหมือนกันไปกันได้พวกเราใช่ไหม
คืออันนี้คือถ้าอยากพูดอะไรพูดได้นะครับถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษนะครับทีมผมแปลไม่ออก
อังกฤษผมก็ไม่ได้เหมือนกันครับ
ครับ
พี่สนใจเข้าซิโก้ไหมพี่ผมว่าพี่ผ่านแล้วเนี่ย
ใช่เหรอผมไม่เกมนะผมผ่านเลยเหรอ
คือถ้ามานะเอางี้คือแทนคนสองเลยครับแทนวอลวิกเลย
โอ้โห
เออเดี๋ยวเอาคนสองออกเลย
เดี๋ยวเอาคนสองออก
ใจเย็นแล้วผมเพิ่งได้เล่นด้วยเกมได้เองนะครับ
มีตัวที่ชอบไหม
เออคุณโทนี่มีอยากเล่น
มีตัวที่ชอบไหม
อยากเล่นไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่โทนี่มีตัวที่ชอบไหม
อ๋อผมผมเพิ่งมาเล่นนะนั่นถ้าถ้าแบบเล่นมั่นใจตัวก็มาดันครับผมเล่นได้ไม่กี่ตัว
โทนี่บาลังนะครับ
ครับผมมันเปิดได้ก่อนเลยครับมาดันผมไม่รู้
พี่เลือกมาดัง
เปิดได้ครับตัวตัวเอามาเฟกได้ครับ
ได้ เปิดเปิดก่อนได้แล้ว
ขอตรงไหนอ่ะ
อ่าคุณโทคุณโทนี่ได้ไหมครับคุณโทนี่
ขอตรงไหน
ให้เรียนแค่นั้นเลย
อ๋อเจอแล้ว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 
คือเจอแล้วแหละแต่ผมว่ามันสายเกินไปแล้วอ่ะตัวเนี้ย
ผมไม่รู้ว่ามันขอตรงไหน
อันนี้คือเพื่อนผมไปชนแล้วนะคือเอาบาดังไปฟาร์มนะอันนี้คือคนโทนี่หมดสิทธิ์เล่นบาดังแล้วนะคือเพื่อนผมเอาไปฟาร์มแล้ว
อ๋อผมผมไม่มีตัวเล่นแล้วครับทีนี้
กูหงุดหงิดกับไมค์โทนี่จัดเลยอ่ะกูฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ไอ้แจ็คกี้มึงอย่าพูดไม่มึงก็ไม่ต่างกันครับแจ็คกี้ครับ
ไม่มีการร้านด้วยอ่ะ
อะไรครับ
อืม
เล่น meta อินเดียไหม
เยี่ยม
น่าสน
อันนี้เอาตัวอะไรครับ
อ่าเดี๋ยวเอาตัวมาแลกผมก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออ
เดี๋ยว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 ก็หาฮีโร่ไม่เจอเลยบอกกันเลย
เอาเอาตัวเอาตัวนี้ก็ได้ครับทูโยก็ได้
อ่า ซาสึเกะนะซูโย
คุณโทนี่ป่าป่าเลยครับเดี๋ยว
เฮ้ยมาจริงเหรอผม
โดนโดนเหลี่ยมโดนขอโทษครับคุณโทนี่พอดีสังคมมันเหลี่ยมอะ คนโดนบิดแล้วโดนบิดแล้ว อันนี้อันนี้อันนี้ผมขอพูดตรงอันนี้ผมขอโทษนะอันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะคือแบบผมซื้อผมซื้อไมค์
เออ
Shopee มาสิบบาทแม่งเสียงใสกว่านี้อีกอะ
ไม่ไม่ทำไมตอน
โอ้ย
คุณมีคนบอกไม่ได้บูลลี่คุณบูลลี่ผมอยู่นะ
ไม่ ไม่ก็พอกันนะว่า
ผมว่า
อุ้ยอุ้ย อ่าเทจัด
โอ้ย
อันนี้ผมไปส่งมาครับนี่ที่อะไรนะ
ตัวมือ
โอ้คุณโทนี่ครับกดกดช้าๆครับผมเครื่องผมค้างครับตอนนี้กดช้าๆเนี่ยจะกดรัวเลยเครื่องผมค้างเลยมันแหลกแล้วอะตอนนี้กระตุกแล้วคือถ้าเข้าเกมไปสนุกเกมก็นั่นแหละ
พี่
เอฟเฟกต์กัน
อ่าคือ
จริงจังหน่อยนะพี่
ไปเตือนไปครับ ครับ
คือ อ่าโฟกัสโฟกัสที่นี่มันเล่นกันดีอยู่นะ
เหรียญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนมันตีมไปดูหน่อยนะกูกูกดเต็ปตาไม่เอาเฟรมช็อตมาเฉยเลยเฮีย
เฮ้ยดูมาพี่
เห็นชูไหมเหรียญน้อง
ผมไม่โดนไม่โดน
ชูไหมมันตัดหัว
ไอ้โนโนโนเลยจะยิงโนเลยจะยิง โอเคมันยิงมันยิงกู
มันยิงกูเนี่ยไอ้สัส
โอ้
คุ้ม คุ้มพี่คุ้มคุ้ม
เหรียญเหรียญเหรียญไปดูไปดูบัมดิพี่จะเฟรมช็อต
ฮะ บักแล้วพี่
ว่าฝั่งมัน
รีเคลียร์รีเคลียร์รีเคลียร์
เออเคลียร์แล้ว
ผมไม่สองพี่
ไปน้อง
เฮ้ย
เชียร์ลิโพก่อนก็ได้เหรียญอะเอาเวลก่อนอะ
ไม่เจ็บนะเจ็บนะ
ลิโพ
ดูดู
ชูเจ็บนะชูเจ็บนะ
ได้ได้นะ
นี่ไง
ขึ้นขึ้นมาปิดบนนะ
เฮ้ยผมต้องไปล่าง
เฟรมช็อตมัน
ผมไม่เล่น skill อะ
ปิดบนเหรออ่ะปิดบนปิดบนเขาเขาได้ปิดบน
แล้วมันอยู่บน มันอยู่บนนะป่ามันมันก็
เออ
เคลียร์เคลียร์กลางก่อน
ฟิกฟิก
มาเจอตีนพี่
พี่รีเคลียร์รีเคลียร์
ไม่ได้
ฮันโซอยู่บนฮันโซอยู่บน
ได้ เออ
อุ้ย
กลับบ้านละ
เดี๋ยวผมสตันให้นะ
เหรียญเวลหน้ามาเมากลางเนาะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปแท็กบนเด้อ
ได้พี่ได้ได้
นะครับ
สวยครับ
มาโซอยู่ล่างแล้วพี่
ผมเลียผมเลีย
ชูอยู่บนชูอยู่บน
ผมมาผมมา
ทำไปเลยผม
ชู
เดี๋ยวเราพี่
รออยู่
ฟิกชู
ปั๊มหน่อย
ทำสิ
ผมผมจะสี่นะผมจะสี่นะ
พี่ปั๊มหน่อย
ได้ผมเสีย
ผมมาผมสี่แล้ว
ชูฟิกฮันโซอันติ
โดนไล่เหรอพี่
มาทางนี้แล้วปะ
เรา
สวยครับพี่สวย
สวยครับสวยสวยสวยเอ้าที่มันเข้ามันเข้าพุ่ม
ตาย ตาย
สวยพี่สวย
สวยครับสวยสวย
ตายตาย
จัดสวยจัด โอ้คุณโทนี่ก็สวยครับคุณโทนี่
มั่วๆครับเต่าเต่าเต่า
อืม
เฮ้ยผม
อันนั้นอันนั้น
เล่นได้ปะ
เฮ้ยพี่ผม ผมกำลังไป
เก็บไปลงล่างด่วนลงล่างด่วน
โอเล่นล่างสามครับพี่พี่ครับเล่นล่างสามครับพี่
แข็งใจไว้ก่อนพี่
เอาพี่ไปครับพี่ไปครับพี่คลิปตัวเดียวช่างมันแล้วเร็ว
ผมรับผม
ป่าหายนะป่ามันหายอ่ะ
ผมรับพี่มาแล้ว
เห็นครับบอลตัดหลังอะขึ้นไปปิดบนได้นะ
โอ้อันนี้เมดเมดเล่นไม่ดีนะครับเมดเล่นไม่ดีนะทีนี้
เออ โอ้โหซักไว้ไม่ได้มั้งเพื่อนไอ้เหี้ย
นะ
ยืนหาคนคนคนละประเทศเลยสัตว์ โอ้หลบได้ โอเคเชฟวางเอาวางไม่ได้ยิงร้ายเขียวมาเปล่า
จะเป็นแล้วอ่ะ
ผมขึ้นไปนะ
เฮ้ยผมมานะ
เอ้ย
เออ ได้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 
อืม
เอ้ยตอนนั้นน่าน่าจะเอาไม่ตายแล้วหนามากเลย
ต่อไปก่อนต่อไปก่อนเอ้ยเอาได้นะ
เอ้ยได้เอ้าเชื่อมันฟิก
ชูสกิบิดี้ขึ้นนะพี่
เออมันฟิกแล้วนะ
ได้ผมหันได้นะ ได้มันมีมันมีทุ่งเนี่ย
เอามึงฟิกแล้ว
ให้ผมไปล่าง
มึงมึงฟิกแล้ว
ไอ้ยสวยพี่
บนได้ที่ลงปิดบนนั้นบนจะตายนะ
เล่นได้นะผมว่าถ้าไม่มีตัวซ้อนอะ
ได้ได้ ใส่ใส่ให้หน่อยได้เอาใส่ให้หน่อย
ผมตันผมตัน
มาอยู่ล่างนะพี่มาอยู่ล่าง
เวอร์นะเวอร์นะดิเวอร์เออสวย
ฟิกฟิกวืดนะบาดังเมื่อกี้ฟิกวืด
ครับ
สุดยอดจริงๆเลยเว้ย เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เกลียดน้องชายพี่
ว้าวครับว้าว
พี่ผม ผมดูแลพี่ลีโอเองพี่มีกันเลย
ต้องแบบนี้น้องชาย
ผมรอช่วยคุณอยู่เอาคุณโทนี่โทนี่
เฮ้ยมันสโลเราพี่
เล่นได้ปะมันมีไหนวะ
ครับตื่นตีป้องกัน
เอาแตกเอาแตก
อ๋อเดี๋ยวก็เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นี่เจออะไรพอดี
ไปผมไป
ผมผมวิ่งมาอยู่อะ
เอาพี่
ผมซ้อนนะนะพี่
ได้ได้
ผมมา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 
อ๋อ
มา
ไปไป พี่ ผมกำลังไปนะพี่
เจ็บว่ะ
เอาดูดูเตาหน่อยดูเตาหน่อย
เอา
โกโก้โกโก้
ดูอยู่
เอา
มันตี
กูดูอยู่
ดูอย่างเดียวพี่ดูอย่างเดียว
เต่าวะ
โอ้โหดูอยู่ดูอยู่
กูดูอยู่กูดูอยู่
ดูอย่างเดียวนะ
เอา
แต่กูอยู่ล่างนะกูดูอยู่
เฮ้ย
อืมเนี่ย
ตัน
อ๋อ
ทำที่ต้องการคือสาระนะแต่ที่ได้มาคือสาหร่าย
อ๋อ
โอ้โห
ยิงไหนแล้ววะ
มาโถ เหรียญโดดโดดได้ปะ
ล็อกล็อกแก้วได้
หลบไม่ได้พี่
เอ้ยอันเตี่ยมเก้าวีนะ เล่นเล่นได้นะผมพร้อมนะ
ชูชูไปเลยอ่ะ
อยู่อยู่อยู่
แบ็คแบ็ค
สวยครับสวย
ครับ
ตันตันตันต่อ
ตีเต่าพี่มันตีเต่า
ไปไปอยู่ปะ
อ่าเข้ายากอะไอ้
กูหลังไปกำลังไปกูไปที่หลัง
เฮ้ยคุณสลับไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยไปอะไร
เฮ้ย
เสร็จไหมเสร็จไหม
เฮ้ย เนี่ยมันถอดหัวมา
ไม่แต่ว่าคุณโทนี่ไอ้จัด
แต่มันตีมันมันตีลิโพอยู่นะ เงามันจะมาละ
โอเคโอเค
รออยู่
เฮ้ยเงามาแล้วผมไม่ทัน
อืมติดเลย
เอ้ผมลืมมาอยู่
อืม
ผมเตะว่ะ
ครับไอ้เหี้ยเตะ
ผมคอชูผมคอชู
ได้ป่ะทีเดียว
สวย
สวย
ผมไปทำบุญนะ
ได้ครับได้
ไปเร็ว
เออ เฮ้ยชิปไปเหรอโอ้โหมันเรารู้สึกจริงโอ้โหฟิก กูฟิกกูฟิกกูฟิก
โอ้
กูฟิกจะจ่ายบอลจ้า
อยากฟิกอยาก
ฝากรับเบลฉันด้วยรถไปต่างตัว มันตัดบูมันตัดบู มาลามาลาบูไปแล้ว
โอ้โหเอาดี
ไม่เป็นไร
อืม
ข้างล่าง
โห
โอ้โห เชี่ย
กูมันถึกมากเลยอะกู
เอาอะไร
สุดจริงอันอันตันติไปแทบแทบไม่เข้าเลย
เราของเราของ
ตาม
ไม่ได้ขี่นะ
ตอนได้เกี่ยวเอาไหว
อ๋อ ไปจ้า
เราก็ด้วย
ก็เจ็บอะโนเรีย
ป่ามันหายนะ
แต่เดี๋ยวเดินเดินอ้อมอยู่โอ้
เราปล่อยก็ได้เราปล่อยก็ได้
น่าจริง
มันตีอยู่ครึ่งเรานะ ผมคอผมนะ
มันเล่นห้า
อะไร
ไอรีเทคไปละ
เฮ้ย โอ้โห ไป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  โอ้โหฟิกเต้ชูฟิกเต้ชูฟิกเต้
โอ้โห ไม่ไหวว่ะ
ต้องรอของรอของ
อะไร
ระวังนะมันจะเล่นไหม
คิดว่าชุดเดียวกูตายเพราะถ้ากูตายก่อนก็จบกันนะมันยืนค้ำสุดๆเลย
ไม่ตายพี่ไม่ตาย
ถ้ากู ไม่ถ้ากูมันยังมันยังไม่มันยังไม่ได้แบบแปลงร่างเป็นลูกอ่ะเราตายใช่ไหม
เนี่ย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 
เราเอาวันที่จะตายป่ะ
อ๋อไม่ได้นะ
อาใส่ถ้าใส่ครับ ตายไหม
โอ้โห
สวยสวยสวย
สวยตาย
สวย
ถ้าเราโมไหวป่ะตอนนั้นคนเราเยอะว่ะเดี๋ยวว่าทำอะไรป่ะ
หาเล่นได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้พี่
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาได้เลย
มาดิมาดีหน่อยดูหน่อย
ไปชูนะ
ไม่สวย
ชูได้
ตันตันต่อ
ขอชู
ตันต่อ
ชู
ตันต่อ
ผมบิดนิ้วไว้โอ้ย
นิดหน่อยนิดหน่อยมันมารอแป๊บนึงนะ
เฮ้ยชูเฮ้ยมันใส่กูมันใส่กูช่วย ช่วยนะ ครับสวยครับสวยสวยสวย
ไม่สวยแล้วพี่
มันเอา
โอ้โหโดนกูอ่ะ
ต้องออกนะมันเล่นไม่ได้แล้วนะ
ต้องถอยอ่ะ สวยแจ็คสวย
ไม่สวยพี่
แดนโซแดนโซไม่มีสกิลแล้วนะ
เฮ้ยโอ้โหมันเจ็บ้อ๋อ
โอ
What the fuck ตัวมันโคตรถึกอะเห็นปะ
ผมว่าเราเล่นนานไปถ้าตรงเมื่อกี้ไม่น่าต้องออก
ใช่
เฮ้ยเอา
ไม่ทันแล้ว
เอาไหม
กิลผม
เอาครับเอา
ได้ครับได้นะได้นะ
เอาแล้วนะพี่ มันไม่ใช่ skill แล้วพี่
เอามังกรเอามังกร
สวย
เออร่วง เว้ย
ได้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 
โอเคเครอทเครอทไปแล้วสวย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 
ร่างเคลียร์แล้ว
ได้เหรอ ไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่
มันจะ
ต้อง
ไป
เล่นนะ
มาต้องมานะ
ดึงดึงเหรอ
เฮ้ย
กูซิกเต้
ไปพี่
โอ้มันจะยิงมันจะยิงมันจะยิง อ้าวคุณโทนี่ปากเขาให้โอ้โห ไอ้เครอดออกมาได้
ทำไมกูไม่เล่นลางวะ
เฮ้ยเราเล่นได้นะมาเร็วมาเร็ววันนี้ผมผมเปิดให้มา
เดียว
เอ้ยผม
ได้พี่
ผมกำลัง
รู้ไหมตัน
เฮ้ยเว้ย
อุ้ยสวยจ้า
ผมมี skill อ่ะพี่
เอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
รับมือเว้ยคนใด
เขาทำสวย ทำ
สวย
รอตังรอตังกู
โอ้โห
อุ้ยโคตรแรงเนี่ยห้าพันเองสู้ได้อยู่
ทำได้อยู่ เนื้อผม
ออกออกได้ปะลงหมดแล้วนะเว้ย
อือหือ
ไปเที่ยวฟรี
โอ้โหลงคริปโต
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไปเลย
รับไม่ได้
แยกลงมาหลัง
มันเตะวะเนี่ย
โอ้โห
มึงได้
น้าสั่น
ไอ้ที่นี่ยิงแม่นเกินไอ้สัส
เอือ อ่ะ เกมนี้เราพลาดที่อะไรอะครับ
ไม่เมื่อกี้เราเราเล่นมั่วไงเราไม่ไม่ได้ปิดป้อมอ่ะไม่ได้เล่นเล่นป้อมอ่ะ
อ๋อ
ฮีโร่เราเล่น
เออ
ไม่พี่
ยากด้วยฮีโร่เราเล่นยากเลย
ต้นต้นเกมเราก็นำด้วยนะแต่ว่าต้นเกมเราเล่นได้นะตอนแรกอะนำ
อืม
เราต้องมาปิด
นะ
carry พี่จริงๆอ่ะเออกูไม่ไหว
เราไม่ได้มาปิด
ผมเล่นเป็นไงบ้างอะพี่
โอ้โหแจ่มเลยครับแจ่มเลย
เอาแบบตรงๆได้เลยผมผมอยากรู้
เพิ่งมาเพิ่งมาเล่นนี่ถือว่าเข้มเลยครับถ้ามาเพิ่งมาเล่นขนาดนี้ผมถือว่าหาหายากเลย
เล่นได้ประมาณเกือบอาทิตย์นึงประมาณห้าวันครับ
โอ้ ไอ้ผมพูดตรงนะผมดูผมดูจากฝีมือการเล่นคุณโทนี่อ่ะคือคุณโทนี่แบบเพจเข้าได้ทุกทีมแต่ผมว่านั่นแต่ว่าไม่อ่ะไม่น่าไม่น่าจะผ่านอ่ะเขาน่าจะไม่ให้เข้าเพราะไม่อ่ะผมดูตรง
แจ็คบูลลี่นะ
การเล่นนี่คือแบบเฟี้ยวไงแบบโหดเลยอ่ะแต่แต่ว่าไม่ไม่ไม่ผ่าน
ไม่ไม่ก็
ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนแบบเมื่อกี้เห็นจังหวะที่แบบไอ้เนี่ยสองไปอีกทางนึงอ่ะเราฟิกกลับมาแบบโคตรสวยอ่ะหลบโคตรยากเลยนะ feel นั้นอ่ะนี่คือ feel แบบมาดังแบบสอง flicker ตรงอะมันยังยังยังก็ยังพอหลบได้แล้วแต่แบบถ้าแบบสองไปอีกทางเราฟิกตวัดมาคือแบบตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ใครมันจะหลบได้วะแบบหลบโคตรยาก
ผมฟุกเพิ่งทำครั้งแรกครับมันมันโลกจังหวะนะ
เอาดีเวอร์จัดนี่เดี๋ยวผมไปซ้อมต่อแล้วครับ
อ๋อ มัน
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับเจ
พี่ครับขอขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีสวัสดีครับ
โอ้ยเอาพี่
ผมก็ไม่ได้เฉลยครับ เพราะว่าไม่ได้มีจังหวะให้เฉลย อย่างที่บอกครับคือแบบผมยังไม่ค่อยรู้ว่าแบบเฮ้ยตัวนั้นมี skill ทำอะไรผมได้บ้าง แล้วแบบเพื่อนร่วมทีมฮีโร่ที่แบบเลือกมาทำอะไรเขาได้บ้าง ความรู้ผมยังน้อยอยู่ครับ ถ้าผมได้แบบมีชั่วโมงบินมากกว่านี้ผมน่าจะเล่นได้ดีกว่านี้นะ ดูสิครับผมเพิ่งเล่นได้ ห้าสิบสี่ เกมเอง แล้วแบบผมต้องไปเล่นกับ สองร้อย ดาวอ่ะ โอ้โห โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปปลอมตัว test ทีมในวันนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมมาแก้ตัวใหม่ เดี๋ยวผมขอตัวไปขัดเกลาฝีมือผมก่อนนะครับ มาเล่นเกม Mobile Legends Bang Bang แล้วสัมผัสความพรีเมียมจากการ collab นารูโตะถ้าใครอยากดาวน์โหลดผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ